ติเหตุต้องเป็นศูนย์อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์โอเค อ่านะครับ การใช้ชุด อ่า full body full body harness นะครับ คือการใส่ชุดนี้ในการทำงานบนที่สูงนะครับผมเวลาเราขึ้นทำงานบนที่สูงเนี่ย ต้องใส่ใส่ชุดตัวนี้เขาเรียกชุด full body harness นะครับ สูงตั้งแต่กี่เมตรขึ้นไปครับเขาเรียกว่าทำงานบนที่สูง ต้องสูงกี่เมตรขึ้นไป
สองเมตร
อ่าสองเมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะเรียกว่าทำงานบนที่สูงนะครับอ่าอย่างเช่น ชุดตัวเนี้ยวางอยู่กับพื้นเนี่ย วางกองเนี้ย เวลาเราจะนำมาใช้งานนะ นำมาใช้งานนะ เราต้องหยิบบริเวณที่เขาเรียกว่า D-ring นี่ตรงนี้ D-ring จับมาก่อน อ่า เราจะเห็น D-ring ตรงนี้ เราจะเห็นอะไรครับ นี่ที่คล้องแขนได้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้
กาแฟอยู่นั่นนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ตั้งกล้อง
นี่แล้วก็มีใส่แขนตรงนี้ แล้วข้างล่างก็จะเป็นคล้องขาตรงนี้ ไอ้คล้องช่วงต้นขาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเขาสาธิตวิธีการใส่ดูนะครับ อ่ะพี่ลองช่วยใส่ เอาใส่ชุดนี้ก่อนแล้วเชือกนี้ก็ใส่ ตอนแรกอ่าน้องเขาจับตรง D-ring ก่อนนะครับ แต่เห็นเราจะเห็น อ่าวิธีการใส่ แล้วเราก็ดึงออกมา
น้ำเงินนี่ต้องมาให้ใหญ่ป่ะ
อันนี้นี่นี่ใส่ให้พี่นะ เออ พี่ต้องถ่ายด้วยบางคนที่มาอบรมไงเข้าใจพี่ เออ อ่าแล้วใส่ชุดนี้เราก็จะเห็นนะครับ ว่าตรงนี้จะมีจุดล็อกด้านหน้า อ่า ตรงนี้นะครับ อ่าจับให้พี่หน่อย
ล็อกเนี่ยอะไรเนี่ย ร่วงก่อนเลยล็อกไม่เป็น
<laughs> ต้องล็อกให้กระชับนะครับ อ่า ตามนั้น อ่านะครับ อันนี้ก็ต้องช่วงล็อกช่วงเอว นะครับ ขนาดไหมพี่ สายตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะ ถ้ามันสั้นมันยาวเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันกระชับ ถ้าเวลาหลวมๆเนี่ยนะครับ เวลาเราไปใช้งานเนี่ย เวลาตกจากที่สูงเนี่ย ก็จะเกิดการรูดได้
ปีนขึ้นหรือเปล่า
ก็รูดเลย
ฝั่งนี้ ตรงไหน ตรงนี้
พี่จับเลย เออ อ่า นี่ล็อกต้นขานี่นะครับ ได้ไหมพี่
อ่า
อ่า นั่นแหละครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ
ข้าง
อืม นั่นแหละ
มาตรงนี้
โอเค ตัวนี้ก็จะมีแผ่นรองนะครับ แผ่นรองต้นขาไว้ นะครับ อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าสาย lanyard ตัวนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับผมสาย lanyard ตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ ผู้ขอเกี่ยว ตัวนี้นะครับเวลาจะปลดปลดล็อกผู้ขอเกี่ยวตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่ข้างหลัง ตัวนี้นะครับ ต้องต้องกดก่อนถึงจะปลดล็อกได้ ถ้าดึงเงี้ยมันจะไม่ออกเลย นะครับตัวปลดล็อกจะอยู่ข้างหลัง นะครับ ตัวนี้ห้ามเกี่ยวกับหันหลังนิดนึงนะครับ ห้ามเกี่ยวกับ D-ring นะ ห้ามใช้ D-ring เกี่ยวกับ D-ring ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับจุด actual point actual point เวลาหน้าบนบริเวณหน้างาน นะครับ ไปคล้องเกี่ยวกับไอจุดคล้องเกี่ยว เราอาจจะทำขึ้นมาเอง หรือว่าเป็นจุดที่หน้างานมีอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า carabiner นะครับผม ไว้เกี่ยวกับข้างหลังนะครับผม นี่ด้านด้านด้านหลังตัวนี้ carabiner นะครับ ด้านหลังตัวนี้
ทีนี้ทำเองไม่ได้ต้องมีคนเกี่ยวให้
เอาจริงๆมันจะมีรุ่นที่แบบว่าล็อกกดแล้วล็อกเองได้ หรือจะมีคนช่วยเกี่ยวก็ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วแต่รุ่นนะที่ใช้
ใช่คนเกี่ยวให้แล้วคนไม่ชอบกันเนี่ยมันเกี่ยวแห้งร่วงเลย
ไม่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอชุดเนี้ยเขาจะใส่ก่อน
อ๋อ
ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่ชุด
อ๋อ
เวลาหน้างานจริงนะเขาจะใส่กันอยู่แล้วอะแล้วเวลาถอดเขาก็ถอดทั้งชุดนี้เลยแหละ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ไหมแล้วเวลาใส่ก็อยู่ต้องใส่ทั้งชุด
อ๋อ
อ่า แล้วส่วนสาย lanyard เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองเส้น ในการทำงาน นะครับ อันนี้จะเป็น อ่าจุดอ่าอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ carabiner อันนี้คือเกี่ยวได้เลยเพื่อสะดวกไง
อืม
ที่เมื่อกี้ถาม นะครับก็เป็นอย่างนี้ต้องมีสองเส้น ถามว่าทำไมถึงต้องมีสองเส้น
เพื่อ
สาย lanyard
เพื่อป้องกันอีกเส้นหนึ่งขาด
อ่าในส่วนหนึ่งนะ แต่เวลาจริง ๆ แล้วเวลาขึ้นไปทำหน้างานทำงานบนที่สูงเนี่ย
อ่า
เราเกี่ยว สมมติเราทำงานจุดหนึ่ง นะของมาแล้ว เราต้องการจะย้ายที่ทำงาน เดินไปทำงานอีกจุดหนึ่ง บนบนข้างบนที่สูงๆเนี่ย ทำไงครับ เราต้องมาปลดใช่ไหม
อ่า
แล้วเราต้องเดินไปบนที่สูง อ่าใช่ไหม ระหว่างที่เราเดินเราก็จะไม่มีอะไรคล้องเลย ก็จะอันตราย
อ๋อ
นะครับ ฉะนั้นเวลาทำงานบนที่สูงเนี่ย เราต้องไปเกาะที่ใหม่ก่อน ถูกต้องไหม
เอา
จุดที่เราทำงาน
ของไว้เส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งปลดออก
อ่าใช่ ให้มันมีอยู่เส้นหนึ่ง
แล้วก็ ดึงระดึงดึงระยะเข้ามาหากันแล้วก็ค่อยมาคล้องอีกตัวหนึ่ง
นี่ นี่ ถูกต้อง แล้วก็จะอันนี้อยู่ในข้อสอบเลย มีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ย นะทำไปสอบได้เลยนะครับ ต้องใช้สองเส้น ตอบข้อนี้นะ อ่านี่บอกข้อสอบไปแล้ว
จำแล้วนะ
คราวนี้ก็ผ่านแล้วนะคราวนี้โอเคได้สิบสองข้อแล้วอ่าคราวนี้นะครับการใช้ อ่าทำงานบนที่สูงนะครับ ก็ต้องใช้ชุด Full Body Harness ประมาณนี้ถึงจะทำงานบนที่สูงได้เคยเห็นชุดแบบ ควรถือหน่อยเคยเห็นชุดแบบเข็มขัดอันเดียวไหม
เออ
เข็มขัดอันเดียวเดียวคาดเอวแล้วก็มีสายเงี้ยเคยเห็นไหม
เออ
งั้นใช้ไม่ได้นะที่โลตัสเขาไม่ให้ใช้ ใช้ harness แค่เอวอย่างเดียวต้องเป็นชุดเต็มอย่างนี้ ถึงจะเข้าทำงานได้ นะครับโอเคประมาณนี้ โอเคต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานของถังดับเพลิง เรารู้แล้วนะครับว่าไฟเกิดจากอะไรนะครับรู้ถึงวิธี เชื้อเพลิงแล้วมีอะไรบ้างมีกี่ชนิดนะครับรู้วิธีการดับไฟแล้วคราวนี้เรามารู้วิธีการใช้ถังตัวนี้ นะครับถ้าไปถึงหน้างานเราจะได้ใช้งานเป็นนะครับ อ่าตัวนี้ยกที่ผมยกตัวอย่างนี่คือถัง อ่า dry chemical นะครับผงเคมีแห้งนะครับวิธีการใช้ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับถังดับเพลิงนะครับ อ่ะขั้นแรกเลยนะครับ ถังดับเพลิงตัวนี้จะอยู่สูงจากพื้นประมาณ เมตรสี่สิบ นะตามมาตรฐานเลยนะสูงจากพื้นเนี่ยประมาณเมตรสี่สิบแล้วยังไงครับเห็นข้างหลังไหม คือสำหรับเกี่ยว อ่านะครับ ถ้าสมมุติไฟไหม้อย่างเช่นตัวอย่างไฟไหม้แล้ว ตกใจจะนำถังมาใช้กระชากออกมา จะออกไหมครับ
ไม่หรอก
ไม่ออกนะตกใจแบบดึงออกอย่างเดียวเลย นะก็ดึงยังไงก็ไม่ออกเพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยวอยู่นะครับวิธีการยังไงครับที่จะเอาออกจากตัวเกี่ยว
ยก
อ่ายก แล้วก็ดึงออกมานะครับประมาณนี้นะที่การใช้นะครับ พอยกมาละ ยกมาใช้งานละ จะเคลื่อนย้ายถังจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง อ่า นักดับเพลิงนะส่วนมากเขาจะบอกบอกว่านะเวลาย้ายเขาจะมาเคลื่อนย้ายถังเนี่ยเขาจะไม่ถืออย่างนี้ อ่าเพราะอะไรครับมันติดเข่า เวลาเดินจะไม่ถนัดไม่สะดวก เดินไปเข่าชนไป นะครับเขาให้แบกอย่างนี้เลยนี่ให้แบกสะบัดอย่างนี้ นี่จับอย่างนี้นะระหว่างนี้แล้วถือไป จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยสบายเลยนะครับถืออย่างนี้ ย้ายถังดับเพลิงนะ ประมาณนี้นะครับ พอย้ายไปถึงอ่า ถึงกองเพลิงแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนใช้งาน จะต้องมีด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับรู้ไหมครับมีอะไรบ้าง ขั้นตอนนะครับในการใช้ดับถังดับเพลิงนะครับคือ สี่ขั้นตอนนะครับดึง ปลดกดสาย นะครับ ดึงคืออะไรครับ ดึงคือดึงตัวนี้ขึ้นมา นี่ดึง บางครั้งก็จะเป็นรุ่นดึงมาอย่างนี้ได้ นะครับ ดึงปลดคืออะไรครับ
ล็อก
อ่าปลดล็อกตรงนี้ปลดสลักตรงนี้ดึงออกมานะครับ ดึงสลักถ้าไม่ปลดสลักมา ดับเพลิงไม่ได้นะสลักปลดต่อไปอะไรครับปลด
บีบ
อ่ากดตรงนี้คือเปลี่ยนตรงนี้
บีบ
อ่า เปลี่ยนตรงนี้คือกดสายสายคือ
สาย
ของใส่
สายตรงนี้อย่างนี้ได้ไหมครับ
จับงวง
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมครับ
ต้องจับตรงปลาย
แล้วทำไมถึงจับตรงนี้ไม่ได้ ทำไมถึงจับตรงนี้ไม่ได้
มันไม่ถนัดแล้วมัน
อ่า
สายมันก็จะ
ใช่สายมันจะสายไปมานะครับ ในถังนี้จะมีแรงดันประมาณสองร้อยกว่าปอนด์นะครับ
อ่า
ถ้าเราจับอย่างนี้มันจะตีขึ้นหน้า
อ่า
อ่า เราต้องจับประมาณช่วงปลายนี้ห่างสักนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ให้ถนัด แล้วก็เล็งไปที่ กองเพลิง อ่า นะครับ พอเราไปถึงกองเพลิงปุ๊บ ดึงปลดกดสายเห็นกองเพลิงปุ๊บ กดดับเลยไหม ดับ ไอ้กองเพลิงเลยไหมครับ เห็นปุ๊บเราดับเลยเนี่ย ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้เลย ติดอะไรอีก
นะ
ติดอะไรอีก เนี่ยจะดับแล้วเนี่ย ดับได้ไหม เพราะเพราะอะไรถึงดับไม่ได้
ต้องใส่
อ่า อันนี้คือคือเราจับอย่างนี้ใช่ไหม ไม่สายแล้วใช่ไหม <coughs> คือว่าเวลาเราเห็นกองเพลิงอย่างเงี้ย เราจะไปถึงจะดับเลยไม่ได้นะครับ เราต้องเช็คทิศทางลมก่อน อ่า นะครับ ไม่ใช่เราฉีดดับปุ๊บ แล้ว พอดับไปเนี่ย ไอ้เชื้อเพลิงมันก็กระจาย แล้วลมก็ตีเข้าหน้า คนที่ดับไฟ อ่า นะครับ ก็จะเป็นอันตรายต่อที่ผู้ที่ดับ อ่า ดับไฟอีกเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราต้องดูทิศทางลมด้วย มันพัดไปทางไหน ถ้าพัดไปทางนู้นเราก็ฉีดดับได้เลย นะครับ ไปถึงก็ฉีดดับได้เลยนะครับ แล้ว อ่า พอเช็คทิศทางลมปุ๊บ เวลาฉีด ฉีดยังไงครับ ฉีดที่เปลวได้ไหม เปลวไฟ
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่า ไม่ได้นะครับ ต้องฉีดที่ฐาน
ต้องใส่ข้างล่าง
อ่า ฐานของไอ้กองเพลิงนะครับ มันจะได้ อ่า ดับ ถ้าฉีดเปลวมันก็ไม่ดับนะครับ เล็งไปที่ฐาน แล้วก็ฉีดไปนะครับ นี่คือขั้นตอนของการดับนะครับ ก็ เดี๋ยว สรุปสั้นๆนะครับ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง เดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนจำขั้นตอนนะครับ ก็คือดึงปลดกดสาย เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วพูดพร้อมกันนะ ดึงปลดกดสาย อย่างนี้นะ
นะดึงกดกดสาย
พูดพร้อมกันนะ อ่า จะได้จำไว้ สเต็ปเดียวกันนะครับ
โอ้ดึงกดกดสาย
ด้วยใช่ไหมอ่ะ ผมนับนะหนึ่งสองสามดึง
ดึงปลด
ปลด
กด
กดใส่
ใส่
อ่าจำไว้เลยนะครับสี่ขั้นตอนในการดับเพลิงนะครับ นะครับใช้งานถังตัวนี้นะครับ
แหม
เราจะสังเกตได้ว่านะครับกองเพลิงที่ลุกลามใหญ่โตเลยนะครับ ไหม้ บ้านทั้งหลังตึกทั้งหลัง อาคารทั้งหลังเลยเนี่ย นะครับ ลุกลามใหญ่โตนะครับติดเพื่อนบ้าน บ้านติดติดกันนี่ไหม้วอดหมดเลยเนี่ย มันจะเริ่มจากกองไฟเป็นจุดเล็กๆถูกต้องไหมครับ อ่าเริ่มจากจุดเล็กๆมันถึงขยายลามไปได้ไฟจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับถ้าเราสามารถรู้วิธีการใช้ถังตัวนี้ นะครับ หยุดไฟก่อน อ่า หยุดไอ้กองไฟกองเนี้ยไม่ให้มันลุกลามไปได้เนี่ย ความเสียหายก็จะลดลงถูกต้องไหมครับฉะนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีการ ใช้ถังตัวนี้ก่อน อ่าใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุกลามไปได้นะครับ และอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปเจอ กองไฟที่ เอ่อลุกละลุกลามใหญ่ละใหญ่โตละ ตอนนี้จะโทรหา อ่าดับเพลิงละโทรหาดับเพลิง รู้จักเบอร์ดับเพลิงไหมครับเบอร์อะไร
ไม่รู้แต่เบอร์ตำรวจ
รู้จัก
เบอร์
รู้จักแต่เบอร์ตำรวจ
เอาเบอร์อะไรตำรวจเบอร์อะไร
หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยใช่ไหม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
โอเคถ้าเป็นดับเพลิงนะก็จะโทรไปที่หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
ใช่
หนึ่งเก้าเก้า
อ่าถ้าเราเจอแบบกองเพลิงใหญ่แล้วเนี่ยต้องไม่ไหวแล้วไอ้นี่มาเอาไม่ได้แน่นอน
หนึ่งเก้า
โทรเลยครับหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
นะครับประมาณนี้อ่ะช่างภาพประมาณนี้
แต่ มันมันคล้ายเหมือนเบอร์ตำ
ซ้ำ
จัดกลุ่ม
เย่
เฮ้ย
จัดกลุ่ม
เย่
เฮ้ย
จัดกลุ่ม
เฮ้ย
จัดกลุ่ม
เฮ้ย
วันนี้พวกเราจะมาทำงานช่างทาสี บอกสาเหตุอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้
มีคัตเตอร์บาดมือ
เหยียบใส่ตา
สอง
ตกจากที่สูง
สี่
สี่
สี่ เดินเตะถังสี
บอกแนวทางการแก้ไข
สวมใส่ถุงมือ
สองใส่แว่นตา
สาม สามอะไรล่ะ
ช่วยจับบันได
โอเค
สี่
สี่
จัด
เก็บของให้เป็นระเบียบ
เยี่ยม
สรุปแนวทางการแก้ไข หนึ่ง
ใส่ถุงมือเห็นด้วยไหม
ใส่ถุงมือ
เห็นด้วยไหมคะ
โอเคไหมคะ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วย
หัวหน้า
เยี่ยม
เยี่ยม
อ่าสอง
สอง ใส่แว่นตาเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
เห็นด้วยครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
สาม มีคนช่วยจับบันไดเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เยี่ยม สี่ จัดเก็บของให้เป็นระเบียบเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เยี่ยม
อืม
ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมปากแย้มมือชี้ หนึ่ง ใส่ถุงมือ
พร้อมกันหนึ่งสองสามมา
ต้องพร้อมกัน
อ่านับ หนึ่งสองสาม ใส่ถุงมือ
ใส่
แว่นตา มีคนช่วยจับบันได อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์โอเค ใส่ถุงมือ ใส่แว่นตา มีคนช่วยจับบันได อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์โอเค ใส่ถุงมือ ใส่แว่นตา มีคนช่วยจับบันได อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์โอเค โอเคยัง